วันนี้คุณบุ๊กก็มีกระเป๋าดีๆมานำเสนอ
เป็นรุ่นติดค้างมานานมาก
จริงๆก็มีขายในร้านเรามานานแล้ว
แล้วก็เป็นรุ่นตั้งตัวอีกรุ่นหนึ่ง
เป็นรุ่นที่ขายดีมานานแล้วด้วย แต่ว่าเรามีความจำเป็นจะต้องรีวิว
เพราะว่ามันมากี่ทีมันคือเราอยากจะรีวิวแล้วมีคน request มาตลอด แต่ก็หมดก่อนที่จะได้รีวิว
มันหมดไปก่อน
อ่ะวันนี้ก็เลยได้ฤกษ์มารีวิวตัวนี้
กระเป๋า Case Logic SLR 205
ใช่ ก็จะเป็นกระเป๋าสลิงจาก Case Logic
ใช
เป็น่จริงๆเป็น Case Logic ตัวแรกๆที่เราเอาเข้ามาขาย แล้วก็เรียกว่ามันถล่มทลาย
มันไปได้ดีมาก
ใช่ ด้วยหน้าตา look มันเนี่ยสปอร์ต
อืม
แล้วก็เรียกว่ามันเป็นสลิงแนวที่แบบดูเท่ๆหน่อย แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มตามสไตล์แบรนด์นี้แบรนด์นี้เขาเรื่องฟังก์ชันเนี่ยไม่ค่อยกักเท่าไหร่อยู่แล้วเรียกว่ามานี่แบบ
อ่า ใช่ ใช่
full function มาก
แล้วก็ราคาดี
ใช่ประมาณนี้ก็คือโดยกระเป๋าเนี่ยมันจะหน้าตาแบบนี้
อืม
มันมีหูหิ้วอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเวลาสะพายเนี่ยเอาเรื่องสะพายก่อนละกันก็สะพายเป็นแบบสลิง
อืม ใช่สะพายสลิง
แล้วก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ปลดล็อกออกไม่ต้องสะพายข้ามหัว
คือไม่ต้องอย่างเงี้ย
แล้วตรงนี้มันก็จะมีเหมือนอำนวยความสะดวกนี่หูหิ้วเวลาเราปลดล็อกเนี่ยเราไม่ต้องมาจับตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็คือจับหูหิ้วตรงนี้ไว้
หูหิ้ว จับหูตรงนี้
แล้วก็เอาออกได้เงี้ย
เดี๋ยวอ่านสเปคแบบเป็นข้อมูลที่เป็น fact
ได้อ่ะเอาพวกข้อมูลทั่วไป
dimension กระเป๋านะ ขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยแหละ
อือหือ
ก็คือ 37.5 คูณ 11.4 คูณ 21 เซน
อือหือ อืม
ส่วนช่องที่ใส่กล้องอ่ะ ขนาดมันก็จะ
อืม
20.1 คูณ 9.7 คูณ 20.1 เซน
เออ
แล้วก็น้ำหนักของตัวกระเป๋าเนี่ยก็คือ
อืม
0.54 กิโล
อือหือ
material ทำจากไนลอน
ก็เป็นผ้าไนลอนอือหือ
การรับประกัน 25 ปี
25 ปี <laughs> เรียกว่าอยู่ที่ว่าใครตายก่อนกันแล้วเนี่ยส่วนเรื่องสเปคพวกที่เป็นตัวเลขเนี่ยยังไงก็อยู่ในเว็บก็ไม่รู้เราจะพูดทำไม
ก็พูดไปก่อนเผื่อบางคนขี้เกียจเข้าอย่างนี้ไง
อ๋ อขี้เกียจเข้าใช่ไหมจำได้ใช่ไหมเนี่ยที่พูดไป
ขี้เกียจอ่าน <laughs> จำไม่ได้
ไม่มีใครจำได้โอเคก็คือมีหูหิ้วนี่มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ที่เมื่อกี้เราใช้ในการตัวคล้องตัวนี้ แล้วก็อันนี้เวลาเราพาดกลับมาเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้เพื่อให้เราหยิบกล้องใช้งานสะดวกแต่เดี๋ยวด้านในเนี่ยเราให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ว่าเราให้ดูด้านนอกก่อนว่าด้านนอกเนี่ยมันจะมีสายตัวหนึ่งเป็น cross strap
คราดให้ดูหน่อย
อันนี้มันจะเรียกว่ามันเก็บเนี้ยบมากเลยนะเวลาเป็นพวกสายคาดอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีตัวเหมือนเป็นเวลโครในการที่จะเก็บ
ม้วนเก็บ
ม้วนเก็บแล้วก็มัดให้มันแน่นๆไม่ต้องมาแบบปล่อยห้อยต่องแต่ง อย่างเงี้ยปึ๊บแล้วก็ ถึงไหมเนี่ย
พอดีเอวใหญ่ขึ้นใช่ไหมอ้วนขึ้นใช่ไหม
นี่ก็มานี่แหละเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเราพกพาไปไหนไปทำกิจกรรม action นะก็จะสามารถเรียกว่าพกตัวนี้ไปด้วยแล้วก็แบบไม่กลิ้งลงมา เพราะถ้าเป็นพวกสลิง
มันจะกระชับตัว
ใช่แล้วเราก็ม้วนเข้าไป แล้วก็
เขาบอกว่ามันคนถีบจักรยานก็เอาไปใช้ได้นะคุณบุ๊ค
ใช่ใช่
คนถีบจักรยาน
คนที่ถีบจักรยาน
ถีบให้ล้ม
เดี๋ยวนี้ก็ได้
ปั่น
นักปั่นอะนักปั่น
นักปั่นทั้งหลายจริงๆก็มีคนซื้อไปเยอะถ้าเป็นพวกแนวนักปั่นเพราะว่าอย่างที่ว่าเดี๋ยวนี้ปั่นไปก็ต้องชมนกชมไม้
อืม ใช่หยุดถ่ายรูปอย่างนี้
ถ่ายรูปไปด้วย แล้วอันนี้มันเหมาะมากเพราะว่ามันใส่ได้หลากหลายมากก็
เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปช่องเมนที่บอกว่าเหมาะกับนักปั่นคืออะไรตรงเนี้ยเขาเป็นเหมือนเป็นรูระบายอากาศ
อืม อืม
มันจะไม่อบคนเหงื่อเยอะก็ไม่ต้องมีความกังวลว่ามันหุ้ยจะแฉะหลังว่ามันอยู่บนหลังตลอดเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
ตรงเนี้ยก็จะมีรูระบายอากาศตรงด้านหลังแล้วก็หลังสาย ก็เป็นแบบเดียวกันก็คือมีรูระบายอากาศ
ก็ต้องบอกอย่างนึงนะว่าคืออากาศเมืองไทยมันร้อนมากเพราะนั้นคือมันไม่ใช่แบบโอ้ฉันจะโล่งเย็น
มันจะแห้งสบายเลยขนาดนั้น
มันคือถ้ามันร้อนมันก็ด้วยตัวเหงื่อมันก็ออกอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยโอเคเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อับมากเท่านั้นเองประมาณนั้น
มันก็ช่วยให้ดีขึ้น
ไม่งั้นเดี๋ยวบางคนมาด่าโหพี่ทำไมเหงื่อ
หู เหงื่อยังออกอยู่
ผมเหงื่อออก มันไม่ใช่แอร์น้องอันนี้ไม่ใช่ air compressor จะได้ติดปุ๊บโอ้เย็น เข้าสู่ main compartment ของมันอันนี้มันจะถูกดีไซน์ไว้ให้มันอยู่ช่องบนเลยเพื่อเวลาเมื่อกี้ที่เราให้เห็นอะเวลาสะพายแล้วเรา
เปิดหยิบของ
คล้องมาข้างหน้าเนี่ย เปิดตรงนี้ เก็บกล้องได้1ตัวเนี่ยคือถ้าเปิดมาปุ๊บเนี่ยด้านหลังตรงนี้มันจะเป็น memory foam เนี่ยแล้วไอเนี่ยมันก็จะ
ปิดลงมา
ปิดอย่างนี้ เพื่อให้ตัวนี้สัมผัสกับส่วนของกล้องเพื่อไม่ให้มัน มีการกระแทกกันเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้จะนิ่มๆแล้วก็เป็นmemory foam แล้วอันเนี้ยมันจะทำให้เหมือนมันลอยอยู่กลางอากาศเพราะสิ่งที่มันใช้เนี่ยมันเรียกว่าระบบอะไรนะ
SLR Suspension System
คือตัวเนี้ยมันเสียบเข้าไปเนี่ยไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ไปถูกห่อหุ้มด้วยโฟมหรืออะไรเลยนะคือไอ้ด้านล่างที่มันอยู่เนี่ยจริงๆมันถูกแขวนให้ลอยไว้อยู่กลางอากาศ
นี่ตรงนี้ช่องนี้ตรงเนี้ย
ตัวนี้มันเปิดได้ถ้าเกิดเราไม่ใช้ใช่ไหมเราดึงออกเนี่ยปุ๊บอันนี้มันก็จะเป็นช่องว่างๆให้เราใส่ขวดน้ำใส่นู่นนั่นนี่เกิดไปทริปที่แบบไม่ได้จะใช้กล้องแบบใหญ่มากนักก็สามารถ ใส่แบบนี้ได้
แต่ถ้าเราปิดใช้ปุ๊บมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยพยุงเอาเลนส์ปักลงไป
ก็ใส่กล้อง เราก็จะเอาเลนส์ใส่เข้าไป ซึ่งเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยคือความลึกของเลนส์เลยที่สามารถใส่ลงไปได้ถึงข้างล่างเลย
ปากกระบอกเลนส์น่ะมันไม่ได้แตะก้นกระเป๋านะมันลอยอยู่
ใช่ใช่มันลอยไงเพราะว่ามันใช้ตัวนี้พยุงอยู่ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นโฟมๆอยู่
ไอแผ่นเนี่ยแหละ
เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ไม่ค่อยเห็น
ที่ไหนทำ
แบรนด์อื่นทำใช่มีแบรนด์เนี้ยที่เขาจะมีตัวเนี้ยในบางรุ่น
ใช่ไอในเป้206อ่ะก็มีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่อ่ะก็ประมาณนี้ส่วนด้านในก็จะเป็นสีเหลืองเหลืองส้มอะนะประมาณนี้สามารถใส่ได้ระดับหนึ่งเรียกว่าลึกทีเดียวเหมือนถ้าอย่างที่ว่าเลนจุ่มลงไปเนี่ยก็เนี่ยถึงเกินข้อมือ ประมาณนี้นะแล้วก็
เลนจุ่มเหมือนจิ้มจุ่มอย่างเงี้ย
<laughs> เอา จิ้มลงไปนะ <laughs> อ่ะโอเคด้าน main compartment เนี่ยง่ายๆถัดไป
มีช่องเดียว
ใช่ main compartment เนี่ยมีช่องนี้แต่ว่ามันจะมีช่องเสริมอยู่ด้านนอกหลากหลายช่องให้เราใช้งานก็คือ ช่องตัวนี้เอาไว้ใส่เลนส์เสริมได้ช่องนี้จะค่อนข้างใหญ่มันจะอยู่ด้านข้าง
ช่องอยู่ตรงนี้
ตัวนี้จะอยู่ด้านข้างเรียกว่าตัวนี้ใหญ่มาก
เนี่ย
คือเราสามารถใส่เลนส์แบบลอง
ลองทิวชิป
tilt shift เข้าไปเนี่ยไซส์นี้เลยนะ
17 มิล
เนี่ยโอ้โหเหลือ
ใส่ได้เนี่ยใส่ได้
เนี่ย
เออพอดีเลย
ใช่แล้วเวลาหยิบใช้มันก็เรียกว่าไม่ได้ลำบากมาก
อืม
เนี่ยเวลาเราหยิบใช้ใช่ป่ะเวลาเราใช้กล้องหลักใช่ไหมส่วนเลนส์เสริมเนี่ยเราก็อยู่ตรงนี้
เออก็หยิบ
แล้วเนี่ย มันดีไซน์ฉลาดมันมีตัวยางไว้กันเวลาเราเปิดออกมาแล้วมันตก
เหมือน elastic ตรงนี้ แล้วมันของไหลออกมา
เพราะนั้นเนี่ยเวลาเปิดออกปุ๊บเนี่ยมันจะมียางรัดอยู่นิดหนึ่ง
อ่ะให้ฉิมโฟกัสหน่อยไอ้ elastic ตรงนี้
ให้เห็น คือไม่ได้แบบเปิดปุ๊บมันจะพรวดลงมาเพราะมันจะทิ่มลงนิดนึงเวลาใช้งานเพราะนั้นเขาก็แบบดีไซน์ให้มันฉลาดขึ้นด้วยการมียางป้องกันการตก
อืม อืม
เรียกว่าช่องนี้ใหญ่มากถ้าไม่ได้ใช้กล้องก็จริงๆก็เก็บแบบ
แฟดเก็บได้อันเนี้ยแฟดอันนี้ DI 700A ใส่เข้าไปนี่คือ
อืม อืม
ความสูงจะพอดีกับแฟดเลยนะก้าวว่าเหมาะกับแฟดหรือเลนส์ที่มันสูงเท่ากับแฟด
ใช่ เหลือ อืม
ตอนที่ยังไม่งอนะ
ใช่หรือจริงๆถ้าคนบอกไม่ได้มีอันนี้ใช้ใส่พวกขวดน้ำขวดเล็กอ่ะ
ใส่ได้ อ๋อ
ก็ได้ถ้าเป็นขวดน้ำขวดเล็กอ่ะอันนี้
ไหนลองใส่ดิ
ลองดู โอ้ได้เนี่ย
เอออันนี้ขวดมาตรฐานเลยนะเท่านี้ขวดน้ำขวดอย่างเงี้ย
เนี่ยสำหรับคนไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบเอ้ยฉันใช้กล้องเล็กๆตัวเดียวอะไรเงี้ย
เออ เออ
ใช้ XA2
เพราะว่ากระเป๋าตัวนี้มันก็เหมาะกับกล้องติดเลนส์
หรืออย่างที่ว่าไปปั่นจักรยานอะไรเงี้ยบางทีเราก็
ง่ายๆเอาแบบเออเราก็อยาก protect กล้องใช่ไหมก็ใส่กระเป๋าไว้แล้วก็พกน้ำ
พก อืม ใช่ประมาณนั้นแล้วก็อ่ะอันนี้ก็จะมีช่องนี้ซึ่งเรียกว่าเป็นช่องใหญ่มากสำหรับใส่เลนส์เสริมได้
อืม ด้านข้าง
ด้านข้างตรงนี้จะมีช่องเก็บ
มีซิป
เล็กน้อยเก็บเนี่ยเมม
ของกระจุกกระจิก
พวกเมมทั้งหลายเนี่ยอันเป็นเอาไว้แบ่ง
เก็บเมม สายชาร์จอะไรเงี้ย
ใช่แบบอาจจะอันบนเมมใช้แล้วอันหลังเมมไม่ใช้ส่วนไอตัว
เออ
ตัว power bank มาใส่ข้างนอกก็ได้ใส่แบบยัดเข้าไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยอีกอันหนึ่ง
ใส่ในนี้ก็ได้หรือ เออ
ประมาณอะไรอย่างนี้ก็ได้
เอออย่างนี้ก็ได้เนาะอืม
เนาะ แล้วก็ยังมีอีกอ่ะมันโอ้โหมันไม่รู้จะให้ช่องไว้ทำไม เนี่ยอ่ะ
<laughs> อ่ะตรงสายตรงสาย
ตรงซ้ายอ่ะตรงสายก็จะมี ช่องอีกนิดนึงเอาไว้ใส่
อ่ะใส่อ่ะ power bank อ่ะ
อันนี้อาจจะไม่ได้
เอาใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่พวกเมมแล้วล่ะพวกเมมเล็กๆอะไรนี่
อืม
เล็กๆหรือผ้าเช็ดเลนอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆอ่ะเงี้ยพวกผ้าเอาไว้เช็ดเลนอะไรเงี้ยเก็บผ้าเช็ดเลนได้
นี่ เออ
อืม
จริงๆเมมก็เก็บได้นะพูดถึงของเล็กๆอืม
ใช่ก็เมมก็เก็บได้ตรงเนี้ยก็เรียกว่ามันเหมือนมีอะไรก็เติมให้เราอ่ะอย่างที่ว่าแบรนด์นี้เขา
เพื่อความสะดวกเพื่อความสะดวก
ใจดี ใช่แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่ยังมีให้เราอีกก็คือตรงนี้มันเปิดออกได้
ต้องฝาหน้า
มีตรงนี้อันนี้เป็นช่องใหญ่หน่อย
เก็บโทรศัพท์เข้าไป
ก็โอ้วันนี้ใส่ได้เลยเหลือๆนะก็พอได้นะ
อ่ะก็พอได้นะอันนี้ 6S Plus
อืม ก็พอได้อย่างเงี้ย
ได้
แต่จริงๆก็ใส่อะไรก็ได้แหละใส่
external hard disk นะ
external ก็ใส่ได้
เออใส่พอดีเลยอะ
ใช่
เหลือด้วย
แล้วก็จริงๆถ้าไอช่องเนี้ยอาจจะใส่พวกของที่มันเรียกว่าต้องการ secure หน่อยก็ได้เพราะจริงๆเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีตัวนี้คอยปิด
จะมีฝาปิดอยู่อืม
บังไว้อีกทีหนึ่งซึ่งจริงๆตัวนี้เดี๋ยวมีฟังก์ชันในการแขวนขากล้อง
ใช้งานด้วยเออ
ใช่แต่ว่าถ้ามองในมุมของ การ protect เนี่ยมันก็ช่วย protect ไอตัว ช่องเนี้ยอีกระดับหนึ่ง
อืม อืม
อาจจะไม่ได้ protect แบบ secure ที่สุดแต่ว่าก็ช่วยได้
ใส่อะไรในขวดน้ำหอมได้ไหมกลัวแตกแบบไปขี่จักรยานแล้วแบบว่าต้องการหอมมีเหงื่อเหม็นอย่างเงี้ยเราก็ใส่น้ำหอมเข้าไปอย่างงี้
จะไป เนี่ยก็โอ๊ยได้เหลือๆจะใส่ไปทำไมเนี่ย
<laughs> แล้วก็เอาอันนี้ปิดนะ protect เข้าไปอีก
อ่ะโอเค สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของการแขวนขากล้องไปได้เลยในตัวสำหรับกระเป๋าสลิง อันนี้คืออันที่เราให้เห็นเมื่อกี้นี้ อันนี้มันจะให้เราเสียบขากล้องลงไป
อันเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณอย่างงี้
ตรงที่เมื่อกี้เรามีช่องเปิดอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
เราก็
รูดปิดก่อน
รูดปิดก่อน เราก็ปิดเข้าไปตรงนี้ มันจะเป็นเวลโครส่วนด้านบนเนี่ยก็เอาไว้ยึดอีกอันหนึ่งเพราะขากล้องมันก็จะยาวขึ้นมาถึงข้างบนนี้ เราก็จัดการเลยเอาขาเสียบเข้าไปนี้
ติดเข้าไป อันนี้เป็นขา Fotopro S3 Lite
ก็ โดยวิธีก็ไม่ต้องเอาทั้ง3ขาเข้าไปนะก็อาจจะ 2ขาอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม อืมอืม
ก็ประมาณนี้นะ
มัดไว้
ปึ๊บ ก็มัดไว้อย่างงี้ แล้วก็ปิดอันนี้ อันนี้ก็เหน็บมันไว้เนี่ยมันก็จะหัวมันก็จะอยู่ด้านบนอย่างงี้
อืม อืม
เวลาเราสะพายเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้
เออเออ ดูกระทัดรัดดีนะก้าวว่า
ดูเป็นแบบ compact system อะนะ
เออเออก้าวว่าด้วยน้ำหนักนะมันเหมาะกับขาตัวนี้เหมือนกันนะ
น่าจะขาแบบโลนิดๆอ่ะพอได้ไม่ถ้าเกินโลไม่ไหวแล้วแต่อันนี้ไม่ถึงโล
เออเออ ลองอันนี้มาอันนี้
อันนี้ได้อยู่ละอันนี้ยิ่งเล็กเข้าใหญ่
เอออันนี้ถ้าเกิดเล็กๆก็น่าจะได้อยู่ อันนี้พีมาโฟโต้
อย่างเงี้ย
หนักกว่าอันนี้
อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นตัวกระเป๋าที่มันสะดวกมากเพราะว่ามันพกได้แบบหลากหลายอ่ะ
อืม
แล้วก็มีช่องเก็บให้เราเยอะแล้วตรงนี้มันก็จะทำเหมือนแบบลื่นๆนิดนึงนะให้เวลาแบบใช้งานเนี่ยมันไม่เสียดสีกับพวกขาอะไรเงี้ยเผื่อขาแบบกลัวเป็นรอยอะไรเงี้ย
เออ เออ
แบบเขาคิดละเอียดนะ
ในราคาที่โอเคด้วยนะ
ใช่ใช่สอง อ่ะ ก็ล็อกให้แน่น ก็ประมาณนี้
อืม
เนี่ยก็ สะพายอยู่เงี้ยมันก็จะไม่หล่นละเพราะว่ามันฮุกอยู่ข้างบนอย่าไปเอาหัวด้านใส่ด้านล่างนะเพราะเวลามันสะพายไหลอยู่บนไหล่
มันก็จะถ่วงถ่วงอยู่ มันอาจจะหล่น
มันอาจจะทิ่มลงมาอีกด้านหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้
มันก็จะอยู่อย่างนี้จะไม่ไหลมันจะไม่หล่นเพราะตัวนี้มันคล้องอยู่แบบนี้
ใช่ใช่แต่ก็ต้องรัดให้แน่นนิดนึงเพราะว่ามันจะอาจจะมีจังหวะที่
อ่า
ใช้งานบางทีมันก็มีล้างมีอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราถ้าเกิดเราล้างขึ้นมาวันนี้มันอาจจะมีไหลลงนิดนึง
เลื่อนๆเออ อืม
เนาะก็เรียกว่าเป็น
แต่อย่าขาหนักอย่าขาหนัก
ใช่ใช่อ่ะก็ครบถ้วนอันนี้ง่ายแต่ก็ยังมีคนอยากให้เรารีวิว
ง่าย รีวิวอยากเห็นภาพก่อนตัดสินใจซื้อ
ใช่แล้วก็เป็นตัวที่ขายดีเพราะนั้นแล้วไอ้แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ที่มาแล้วมันหมดเร็ว
ใช่
มาแล้วมันหมดนาน
เออ
บางทีมาแล้วมันหายไป
มันชอบหายไป
3เดือนบางทีหายไป4เดือนเพราะนั้นบางคน
เออเราก็ว่าเราสต็อกเยอะแล้วนะ
<laughs>
แต่มันก็ยังไม่พออยู่ดี
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเจอแล้วแบบอยากได้เนี่ยต้องรีบตัดสินใจ
ต้องตัดสินใจเลยเพราะมันจะไปเร็ว
นิดนึงเพราะเวลามันหมดเนี่ยมันหมดจริงหมดแบบ3เดือน4เดือนเราก็อยากเอาเข้ามาแต่เขาไม่มีของ
อืม ใช่
นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใคร
รีบเลยสำหรับแบรนด์นี้ Case Logic
Case Logic ทูเร่อะไรพวกเนี้ยมันเขาจะเป็นพวกของที่มัน
ใช่เออเออสองแบรนด์เนี้ย
แบบไปแล้วมันหมดนานอ่ะ
อืม
เนาะก็
ก็ประมาณนี้
ครบถ้วนสำหรับตัวนี้
ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้ที่ Line @ilovetogo นะก็ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ
ใช่
แต่ถ้าสมมติอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้จริงๆเนอะอย่างพวกเลนส์อะไรที่เราไม่มี
อืม หรือใส่เลนส์นี้ได้ไหมได้ไหมบางทีเราไม่รู้ทุกเลนส์หรอก
เราก็ ใช่เราก็จะบอกไปเฉพาะเลนส์ที่เรามีแล้วก็ลองไปจินตนาการดู
ดู dimension เอาละกัน
ดูขนาดของกระเป๋าเอาละกัน
หรือว่าถ้าเกิด คุณบ้านอยู่แถวนี้
แวะมา
โทรมาถามก่อนขั้นแรกโทรมาถามก่อนว่ามีของไหมเพราะอย่างที่ว่าบางทีมันไม่มีของ
ใช
ก็โทรมาถามว่าพี่มีของไหมแล้วก็จะแวะเข้ามาก็ได้แต่ไม่ใช่โทรมาวันนี้มาปีหน้า
่
<laughs> บางทีอันนี้ก็
อันนั้นก็เกินไป
คือถ้าอะไรเงี้ยมาวันสองวันเนี่ยพอได้เพราะบางทีของมัน2วันก็หมดเหมือนกันจริง
นะ ของมันก็ไป ใช่
เนาะโอเค
โอเคประมาณนี้ก็สามารถซื้อหาได้นะคะที่
ครบถ้วน
www.ilovetogo.com/shop
อืมอยู่ในอันนี้อยู่ใน section
section กระเป๋ากล้องแล้วก็กระเป๋าสลิง
แล้วก็ ใช่อือฮึโอเค
โอเคงั้นก็มีแค่นี้สำหรับกระเป๋า Case Logic 205 เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ใช่ อ่าฮะโอเค
งั้นวันนี้ไปนะคะบ๊ายสวัสดีขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ครับสวัสดีครับ